Frame สี่พัน ดี จาก Corsair ต่อยอดจากเคสที่ขายดีที่สุดของ Corsair นั่นก็คือซีรีส์ สี่พัน ดี ครับผม ตัวนี้ใส่คุณสมบัติเพียบพร้อมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับขายึดพัดลมนะครับ เป็น rack ของเขาปรับระดับได้ ด้านในวัสดุดี มีให้เลือกถึง สาม รุ่นย่อย และแต่ละรุ่นย่อยมี สอง สี ในราคาน่ารักแอบลุ้นว่าจะได้ในราคา สองพัน ปลายๆ หรือเปล่าในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ที่สำคัญที่สุดปรับแต่งต่างๆ ได้เยอะมาก จุพัดลมได้แน่นๆ จุหม้อน้ำ สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรได้ถึง สอง ตัว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เลือกออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วสำหรับ Corsair Frame สี่พัน ดี นะครับ แยกย่อยออกมาเป็น สาม รุ่นนะ ก็คือ Frame สี่พัน ดี ที่เป็นตัวธรรมดา bare bone ไม่มีพัดลมนะครับด้านหน้ากับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น อาร์ เอส ธรรมดานะครับ อาร์ เอส ธรรมดาก็จะเป็นพัดลมแบบไม่มีไฟ อาร์ จี บี หรือ Non อาร์ จี บี นั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็น อาร์ เอส เอ อาร์ จี บี แบบที่เรากำลังรีวิวกันอยู่ในตรงนี้นั่นเองครับ ทั้ง สาม รุ่นแยกย่อยออกเป็น สอง สีก็คือสีดำและสีขาวราคานะครับ ตัวเริ่มต้นจะอยู่ประมาณผมเดานะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรืออาจจะ สามพัน ต้นๆนะครับ ตัวกลางก็จะอยู่ประมาณ สามพัน สามพันสามร้อย ถึง สามพันห้าร้อย นะ เดาๆนะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย โดยประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ อะไรอย่างนี้นะต้องรอลุ้นค่าเงินต่างๆ แล้วก็ราคา final กันอีกที แต่ผมมองว่าเคสตัวนี้เฮ้ยน่าสนใจในหลายๆแง่นะ เดี๋ยวเราไล่ดูกัน แต่ก่อนอื่น อันนี้คือกล่องตอนที่แกะออกมา มันจะอยู่ด้านบนเลยนะครับ ซึ่งตัวกล่องเนี่ย ไม่รู้มันมีอะไรข้างในเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับ เขียนว่า สี่พัน ดี Accessory นะครับ แกะเลยแล้วกัน โอ้ ข้างในนะครับ จะเจอกับพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นอุปกรณ์เสริมเนาะตัว front panel แบบรวมหัวมาก็มาแล้วนะครับ คือถ้าเดิมๆเขาจะเป็นแบบแยกหัว แล้วก็จะมีตัวเสียบที่เป็นแบบรวมหัวมาให้ มีชุดน็อตต่างๆ มากันครบนะครับ คู่มือ safety นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแม่เหล็ก cover นะครับ แล้วก็จะมีแผงสำหรับยึดพัดลมด้านข้าง อันนี้จะไว้ยึดพัดลมนะครับได้ สาม ตัว ซึ่งก็จะยึดด้านข้างของตัวเคสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกัน พร้อมกับอุปกรณ์ cover ต่างๆก็มากันเยอะมากเลย นี่มีตัว cover มาให้ นี่คือ bundle ที่มีมาให้นะครับ เจาะกันที่ตัวเคสหน้าตาของเคสตอนนี้ผมเสียบไฟแล้วก็เสียบพัดลมให้หมุนดูกันนะครับ ซึ่งพัดลมที่ให้มาเป็น เอ อาร์ จี บี สาม ตัวในรุ่น อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ อาร์ จี บี นะครับ คุณสมบัติของตัวพัดลมตัวนี้ถือว่าแจ๋วมากสเปคดูดีทีเดียว แต่เรามาเจาะที่เคสกันดีกว่า ตัวเคสด้านหน้าก็จะเป็น pattern นะครับ ซึ่ง pattern ของตัวเคสจะเป็น ทรี ดี รูปตัว Y นะครับทำให้การระบายอากาศเนี่ย flow ของลมเนี่ยดีขึ้นตามที่ Corsair เคลมไว้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเอาตัวเลขเป๊ะๆเลยนะ แล้วก็ตัวพัดลมนะครับด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะรองรับขยายตัวเฟรมเนี่ยได้สูงสุดถึง สองร้อยมิลลิเมตรจำนวน สอง ตัวสำหรับตัวพัดลมนะหรือพัดลม ยี่สิบ เส้น สอง ตัวด้านหน้านะครับ แล้วก็พัดลมด้านบนนะครับของตัวเคสเนี่ยสามารถใส่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรได้ สอง ตัว ใส่หม้อน้ำ สามร้อยหกสิบ ด้านบนก็ได้ ด้านหน้าก็ได้หรือใส่คู่กันก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวเคสยังสามารถเปลี่ยนหน้ากากได้ อันนี้เห็นหน้ากากเป็นรูปตัว วาย บางคนอาจจะไม่ชอบกัน ผมสามารถถอดออกมาง่ายๆเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างในนี้นะครับจะเป็น pattern ให้ดูว่ามันไม่ใช่แบบเรียบๆนะ pattern ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันจะเป็น texture ปั๊มนูนออกมาเลยนะครับ เป็นรูปตัว Y แบบ ทรี ดี ตัวยึดก็จะเป็นตัวพุกสี่มุมนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงกรองฝุ่นเนาะอยู่ด้านในใช่ไหมดึงออกมาซึ่งตะแกรงตัวนี้เนี่ย เป็นสลักยึดนะครับ ยึดด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้านล่าง เอามาทำความสะอาดได้โดยง่าย สำหรับการขยาย ตัวยึดนะฮะสำหรับตัวนี้แหลกสองข้างนี้สามารถขยายได้นะครับ โดยการขันน็อตด้านล่าง แต่เราจะต้องดึงไอตัวเฟรมตรงนี้ออกมาก่อน ส่วนด้านล่างเลยก็จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ หัว Audio Jack สามจุดห้า ยู เอส บี นะครับ ที่เป็น ยู เอส บี Type A นะ สามจุดสอง Gen หนึ่ง ห้า กิกะบิต แล้วก็ ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Gen สอง สิบ กิกะบิต รวมกัน สาม พอร์ต อันนี้ถือว่าดีนะครับ ตัวเฟรมต่างๆ ก็จะเป็นพลาสติกนะ แล้วก็ด้านข้างของเคสเนี่ยก็จะเป็นเคสในรูปแบบที่แบ่งกระจกด้านบน แล้วก็ตัวแผง cover power supply ด้านล่าง ซึ่งสามารถแยกกันแกะออกมาได้อะดูด้านล่างก่อนแล้วกัน ตัวแผง cover ตัวนี้ก็เป็นรูปตัว Y นะฮะ สามารถเอาออกมาได้เลย เพื่อที่จะ manage พวกอุปกรณ์ต่างๆ พวกสายต่างๆกันได้ จะเจอกับตัว power supply อยู่ด้านล่างเนาะ ซึ่ง power supply เขาจะรองรับความยาวสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสำหรับตัว power supply นะครับ ตัว cooling จะรองรับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรสำหรับความสูง และการ์ดจอนะครับ แบบที่ไม่มีพัดลมนะ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบมิลลิเมตรหรือ สี่สิบสาม เซน แบบที่มีพัดลมนะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้ามิลลิเมตรนะสำหรับตัวการ์ดจอ ดังนั้นใส่ RTX ห้าสิบ ได้ทุกรุ่นนะครับ อันนี้คือด้านล่างแกะออกมาแล้ว ส่วนด้านบนก็จะเป็นกระจก ขันปั๊มสกรูตรงนี้ด้านหลัง สองตัวนะฮะ เอาตรงนะ เรื่องกระจกนี่ผมโคตรไม่มั่นใจเลย ขออนุญาตเอาแบบระแวงระแวงหน่อยแล้วกันนะ กระจกก็เป็นการดึงออกมาด้านหลัง ดึงออกมาได้เลยนะ แต่ต้องระวังนิดนึงเอามือสอดรับด้านล่างไว้ก็ดีนะครับ เสียวทุกครั้งที่แกะกระจก เมื่อกี้เราให้ดู การปรับพัดลมด้านหน้าไปแล้ว ส่วน rack ด้านบน ก็สามารถปรับพัดลมได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านบนด้วย แต่วิธีการปรับก็จะคล้ายๆข้างหน้านะครับ ซึ่งเทคโนโลยีการปรับเขาจะให้ชื่อว่า INFINIRAIL นะครับ เหมือนเป็นรางเนาะ แล้วก็ขันน็อตขยายออกข้างได้ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราแกะตั้มสกรูตรงนี้ สอง ตัวออกมาแล้ว แล้วเราก็เห็นยางตรงนี้ไหมฮะ ดึงสวนมาเลยฮะ ดึงตัว cover ออกมาก็จะเป็นตัว cover ลักษณะนี้เป็นรูปตัว Y นะครับ มีไอ้ยางรองเพื่อให้ดึงด้วยนะ ออกแบบมาแล้วนะครับว่าไม่ขาดแน่นอนแล้วก็ดึงออกแรงได้เลยไม่ต้องกังวลไป ส่วนด้านบน เราจะให้ดูตัว INFINIRAIL นะครับ เขาจะอยู่นี่ เราก็ขันน็อต แล้วก็ขยับเข้ามานะครับ เขาจะมีเขียนไว้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตร หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร แบบนี้ จะมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ พอขันเสร็จก็เลื่อนมาเลยนะครับ อันนี้คือกรณีที่เราไม่ได้ขันน็อตแบบแน่นนะ ก็เลื่อนรางมาแบบนี้ฟึบได้เลยนะครับ เพื่อให้มันล็อกตัวพัดลมตามไซส์ที่เราต้องการ ลักษณะเดียวกับด้านหน้าของตัวเคสเลยนะ อันนี้คือสะดวกมาก ดีงามอ่ะ ส่วนพื้นที่ภายในตัวเคสเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันนะครับ ผมขออนุญาตถอดฝาบริเวณอีกข้างนึงออกด้วยก็แล้วกันนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ เจอพื้นที่ต่างๆด้านในกันเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง เห็นว่าไอตัว cover ตัวนี้ก็ถอดได้เช่นกัน เขาสามารถจัดวางเมนบอร์ดได้ตั้งแต่ Micro เอ ที เอ็กซ์ เอ ที เอ็กซ์ และ อี เอ ที เอ็กซ์ กันด้วย สามารถวางเมนบอร์ดที่เป็นในกลุ่มของซ่อนสายนะครับ Project Zero ของ เอ็ม เอส ไอ หรือ บี ที เอฟ ของ ASUS ก็ได้เช่นกัน ซ่อนสายได้เนียนกริบเลยแหละ ช่องสำหรับเก็บสายนะครับ ก็จะมาในลักษณะแบบนี้กันแล้ว สามารถสอดตรงๆเข้ามาตรงนี้ได้เลย แล้วก็อ้อมเก็บสายกันได้ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของขาค้ำการ์ดจอที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ ขาค้ำการ์ดจอรองรับทุกรุ่นนะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ แล้วก็ หมุน ตรงนิ้วโป้งที่ผมจับอยู่นี้ได้เลยนะ เป็นตั้มนะฮะ หมุนปรับความสูง ขาค้ำการ์ดจอ มาแล้วใน frame สี่พัน ดี ตรงนี้ อันนี้ดีครับ มีประโยชน์ รองรับการ์ดจอได้ทุกรุ่น แล้วก็แน่นหนา secure แข็งแรงเลยใส่มาให้ภายในตัวนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้เรามาดูเรื่องของร่องการเก็บสายนะครับเนี่ยเจาะมาละเอียดยิบเลย เก็บได้เนียนๆ แต่ก็จะไม่ได้มียางรองนะ เหมือนสมัยก่อนที่จะเป็นยางนะฮะด้านหลังครับสามารถใส่การ์ดจอแนวตั้งตรงนี้ได้ ก็จะมีช่องสำหรับใส่การ์ดจออยู่ เจ็ด ช่องตาม standard เนาะ สามารถที่จะเอาตัว rack ข้างหลังตรงนี้ถอดเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ใส่ riser ทำเป็นการ์ดจอแนวตั้งได้โดยง่ายเลย เหมาะสำหรับคนชอบ mod ชอบโมนะครับ หรือจะเปลี่ยนรูปแบบการจัดวางการ์ดจอเป็นแบบเฉียง ไม่ต้องเป็นวางตั้งก็ได้ วางเฉียงก็ได้ แล้วแต่จะ modify กัน ส่วนที่ยึดพัดลมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรที่เราบอกเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ ส่วนตัวผมว่าไม่ต้องใส่หรอก แต่เขามีมา เขามีมาว่าใส่ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนจะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ต้องใส่หรอกนะ มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ พื้นที่นะครับในการเก็บฮาร์ดดิสก์ต่างๆ SSD ต่างๆ ก็จะรองรับฮาร์ดดิสก์ไซส์ สามจุดห้า นิ้วได้ สอง ตัว แล้วก็ SSD นะครับที่เป็นไซส์ สองจุดห้า นิ้วหรือฮาร์ดดิสก์ไซส์ สองจุดห้า นิ้วได้ สี่ ตัวด้วยกันเนาะ ผ่านในตัว rack ตัวนี้แล้วก็บริเวณด้านล่างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวเคสกัน สำหรับด้านนี้ครับจะเป็นที่อยู่ของการเก็บสายต่างๆ อุปกรณ์นะครับพื้นฐานที่เคสตัวนี้มีมาให้ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น อาร์ เอส เอ อาร์ จี บี ก็จะมีพัดลมมาให้ สาม ตัว แต่ข้อดีของเจ้าเคสตัวนี้ครับ คือถึงแม้จะเป็น เอ อาร์ จี บี เนาะแต่ Corsair เขารวมสายมาให้แล้ว อย่างตัวสายไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ เป็นสาย Y รวมสายพัดลม สาม ตัวนะครับ ไฟเลี้ยงมาให้ แล้วก็ เอ อาร์ จี บี นะครับรวมมาให้แล้วผมต่อ hub อยู่ด้านล่างเป็น hub Third Party ไม่ใช่ของ Corsair เองก็ควบคุมได้ง่ายๆ หรือจะต่อลงบอร์ดก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสำหรับ ยู เอส บี สิบ กิกะบิตด้านหน้านะครับ มีโอ้โหสายมารอเพียบเลยนี่ Audio ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มีมาให้ แล้วก็ลากสายมา อันนี้เป็นแกนกลางของการเก็บสายนะครับ พร้อมกับมีท่อคล้ายๆกับท่อของชุดน้ำเลย พันมาให้เพื่อการเก็บสายที่แนบเนียนมากยิ่งขึ้นตรงบริเวณนี้นะครับ ไอ้ฝานี้ ขันน็อตเอาออกได้ เพื่อเปลี่ยนเป็นที่ยึดพัดลมก็ได้สำหรับคนที่อยากจะใส่พัดลมด้านข้างนะครับ นอกเหนือจากนี้มีอะไรที่ต้องรู้อีกบ้าง ไอ้ฝั่งตัว rack ตรงนี้ สามารถขันน็อตเพื่อเอาออกได้นะครับ เปลี่ยนรูปแบบได้อะไรได้แล้วแต่คนชอบ เป็นอะคริลงอะคริลิกได้ แล้วก็ power supply รองรับถึง สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรอย่างที่เราแจ้งกันไปนะครับ โดยตัว power supply ที่ผมใส่อยู่ก็เป็น อาร์ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์ นะ แล้วก็ power bank ที่วางไว้เนี่ยเอาไว้ต่อพัดลมเพื่อโชว์สีไฟเท่านั้นเฉยๆนะครับ โดยรวมถือว่าน่าสนใจการเก็บสาย นี่ฮะ มีเทปติดตุ๊กแกตรงนี้พันมาให้เรียบร้อยสำหรับเดินสาย ซี พี ยู นะครับเมนบอร์ดนะครับ การ์ดจอก็สอดด้านล่าง หรือด้านล่างสอดด้านนี้ได้ หรือด้านล่างสอดขึ้นไปได้เช่นกัน ก็ทำได้สะดวกดี แล้วก็จะมีรูสำหรับใส่สาย Corsair Link ตรงนี้นะครับ เพื่ออ้อมสายต่อเข้า ยู เอส บี ภายในตัวเครื่องกันได้ด้วยนะครับ เรามาดู mechanic ของการวาง ที่ค้ำการ์ดจอกันดีกว่า เมื่อกี้เราเห็นข้างหน้าไปแล้ว อันนี้จะเป็น ด้านหลังของตัวที่ค้ำการ์ดจอนะครับ เวลาผมหมุน แล้วก็เลื่อนนะครับเขาจะเลื่อนตามแล้วเราก็หมุนล็อก เราเอาปรับสุดขึ้นนี้นี่ ปึ๊บ แบบนี้นะครับเป็น mechanic ของเขาไม่ต้องขันน็อตให้ยุ่งยากใช้ thumb screw ก็ได้หรือเพื่อความแน่นหนาจะขันน็อตด้านหน้าก็ได้เช่นกันนะครับเป็นไงฮะสำหรับตัวเคสถือว่าโดดเด่นดีทีเดียวเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูบริเวณฐานของตัวเคสกันนะครับ บริเวณด้านหน้าของฐานก็จะมีการยกระดับความสูงเช่นกันกับด้านหลังก็ยกระดับความสูงมามีแผ่นกรองฝุ่นมาให้เรียบร้อยซึ่งต้องถอดออกผ่านด้านข้างตรงนี้นะครับโดยรวมเป็นเคสที่ เอาจริงนะถึงแม้หน้าตามันจะมีความละม้ายคล้าย สี่พัน ดี ผู้พี่แต่เฟรม สี่พัน ดี ก็มีฟังก์ชันที่เสริมเข้าไปเยอะมากๆมีความเจ๋งโดยเฉพาะกับการเนี่ยฮะ INFINIRAIL เนี่ย INFINIRAIL ที่สามารถปรับตัว rack ของตัวพัดลมนะ อย่างง่ายเลย มีขาค้ำการ์ดจอมาให้แล้วโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยมีในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี ผ่านพัดลม อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ จี บี มาให้ใส่ใจรายละเอียดดีเลยล่ะนะครับแล้วก็ อันนี้คือวิธีการรื้อเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการประกอบกลับดูกัน <laughs> ว่าจะทำยากหรือเปล่าไอ้รื้อง่ายอยู่แล้ว แต่ประกอบกลับจะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันประกอบกลับเริ่มจากด้านบนก่อนเลยฮะ ใส่ตัว cover ด้านบน ลงไปแล้วก็ แน่นอน หมุน thumb screw สองอัน ด้านหลังฮะ ฝาปิดของเขาซึ่งตรงนี้ มีการใส่แผ่นกรองฝุ่นมาให้นะครับเพื่อใส่พัดลมนะอีกสามตัวที่เราพูดกันไป วางลงไปโชะ ดันแล้วก็หมุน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  เออดีงาม ส่วนอันนี้ด้านล่างครับที่เป็นตัว cover ใส่เข้าไป ฮึบเฮ้ย ง่ายคือการเปิดด้านข้างฝั่งนี้ได้ด้วยจะทำให้การเก็บสายง่ายขึ้นแล้วก็ บริเวณด้านข้าง ข้างนี้เป็นกระจกนะครับหนาสี่มิลลิเมตร ขาล็อกอะไรมาพร้อมนะครับมีเฟรมสำหรับล็อกขอบด้านนี้ข้างบนเพื่อใส่ขอบด้านหน้าแล้วก็ตั้มสกรู นี่ต้องระวังหน่อย แกะเลยดีกว่าจะได้เห็นความใสของ กระจกกันด้วย ของใหม่นี่มันดีงามจริง แล้วก็วางลงไปได้เลย ดันลงไป อ่านี่ไงเข้าใจแล้วเราต้องดันแบบนี้ เมื่อกี้ผมอาจจะแกะแล้วดูระแวงไปหน่อยจริงๆคือเราแกะแล้วเรา อย่างเงี้ยฮะขันตั้มสกรูเสร็จเราแกะออกมา แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจเอามือสอดก่อนก็ได้เผื่อพลาดนะฮะใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ขัน จุ๊บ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 ด้านข้างส่วนด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จัดการ เอาตะแกรงกรองฝุ่น โดยเอาด้านที่เป็นแม่เหล็กไว้ข้างล่างนะครับส่วนด้านบนก็สอดลงไปก่อน แล้วก็ปิดฝาโลโก้ Corsair ไว้ข้างล่างเด้อ อุ๊บอุ๊ยอุ๊ยส่วนนี้ ลืม หยอกหยอกไม่ได้ลืม อันนี้เป็น rack ของตัว SSD ซึ่งปกติผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แต่ว่ามันสามารถเอามาเมาส์ Corsair Link ได้นะครับ กรณีที่เราใช้ Corsair Link ก็ไปใส่ด้านหลังก็ได้ ส่วนนี้ผมถอดไว้เพราะว่าเวลาที่ผมใช้พวก เรียกว่าอะไรอ่ะ ชุดน้ำอ่ะมันจะได้ประกอบง่ายๆนั่นเองนะครับ นี่เป็นหน้าตาที่เสร็จสมบูรณ์มาแล้วสำหรับ Corsair Frame สี่พัน ดี ถูกใจเพื่อนๆไหมล่ะครับ เดี๋ยวยังไง ลองเอา ห้าสิบ ซีรีส์มาบิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งแบบเต็มๆนะ ตอนนี้มันยังเปิดเผยไม่ได้นะครับ เพราะคลิปเราจะลงก่อนวันเปิดตัว ห้าสิบ ซีรีส์ แต่บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่ น่าสนใจมากๆ ขออย่างเดียว ราคามาจับต้องได้จับต้องง่ายสักนิดหนึ่งอยู่ในเรทราคาที่ผมว่าหลายๆคนรับไหว ยังไงซะก็มีแฟนของ Corsair รอกันอยู่อีกเพียบ ตัวนี้เด็ดจริงๆ และทำได้หลากหลายมากๆ หน้าตาดูดีเลยนะ ถึงแม้จะอ้างอิงโครงสร้างจาก สี่พัน ดี แต่มันดูทันสมัยแล้วมันดูน่าประกอบน่าทำมากขึ้นนะครับ ใครที่เป็นสาย ดี ไอ วาย ทำด้วยตัวเองประกอบเองอะไรแบบนี้น่าจะชื่นชอบกันรวมถึงร้านค้านะครับสำหรับเคสตัวนี้ผมว่าเป็นเคสที่ประกอบง่าย แล้วก็ใช้เวลาในการประกอบน้อย ถึงแม้จะใส่ชุดน้ำระบบปิดระบบเปิดเขารองรับได้หมดเลย รอลุ้นราคาก็แล้วกันนะครับ นี่คือ Corsair Frame สี่พัน ดี ครับผม